กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEXTSTEPGO ในช่วงสาระภูมิกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับหรือว่าพูดสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องของระบบสตูดิโอกันนั่นเองหรือว่าระบบเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงหูฟังนะครับ ผมก่อนเราจะเข้าไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมระบบสตูดิโอนะครับหรือว่าระบบเสียงเนี่ยมันมีทั้งเวอร์ชั่นแบบ สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยหรือว่าหลายๆคนอาจจะได้ใช้งานในปัจจุบันกันอยู่แล้วนะครับช่องเสียบข้างหลัง port ของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมี หนึ่ง ช่องใช่ไหมซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับเสียบลำโพงนะครับลำโพงเนี่ยก็จะออกมาเป็น สามจุดห้า มิลนะครับหนึ่งช่องลำโพงนะครับในรุ่นล่างๆนะครับผมที่มันจะมีแค่ left กับ right นะครับซ้ายขวาเนี่ยจะเรียกว่าลำโพงแบบ สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ เนี่ยครับคือระบบสตูดิโอที่ต่ำสุดเลยนะครับถือว่าเป็นระบบมาตรฐานทั่วไปฟังเพลงในออฟฟิศในบ้านชิลๆอะไรแบบนี้นะครับและก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับที่จะมีเป็นซับวูเฟอร์เข้ามานะครับผมก็คือระบบ สองจุดหนึ่ง ระบบเนี้ยก็จะยังเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับหนึ่งแจ็คอยู่เหมือนกันนะครับแต่สายเนี่ยครับเขาจะต่อ left right เนี่ยจะต่อเข้ากับซับวูเฟอร์นะครับแล้วก็สายแจ็คจะออกจากซับวูเฟอร์เนี่ยออกมาเป็น สามจุดห้า นั่นเองเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับในช่องของ audio นั่นเองอ้าวหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยมันก็เหมือนเหมือนกันนี่อ่าใช่ครับใน สองจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะมี left right แล้วก็ center หรือว่าซับวูเฟอร์นั่นเองซึ่งจะขับกำลังเสียงเบสนะครับหรือว่ากำลังเสียงที่แบบโทนต่ำอ่ะอย่างแบบสวัสดีครับสวัสดีครับแบบเนี้ยอ่ะมันก็จะออกมาทางเบสแต่ถ้าผมพูดเนี่ยปกติแบบเนี้ยก็จะออกมา left right นะครับผมพูดตะโกนไปฝั่งนี้ก็จะเสียงออกฝั่งนี้ผมพูดตะโกนไปฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียงออกฝั่งนี้แต่เสียงที่แบบแบบ เนี่ยมันจะออกตรงเบสอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ สองจุดหนึ่ง ต่อมาเป็นเวอร์ชั่นแบบ สี่จุดหนึ่ง นะขยับขึ้นมาหน่อย สี่จุดหนึ่ง คืออะไรก็คือเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดของ สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ สองจุดหนึ่ง มี left right นะครับ สี่จุดหนึ่ง ก็คือมี left มี right แล้วก็มีข้างหลังด้วยสมมุติอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ซับวูเฟอร์ตรงกลางก็จะได้เสียงทั้งแบบว่าเฮ้ยคนวิ่งอยู่ฝั่งนี้นะ คนวิ่งอยู่ฝั่งนี้นะมีเสียงใครตามมาข้างหลังนะแล้วก็มีเสียงแบบดนตรีระทึกอยู่ตรงกลางที่เป็น center ว่าเป็นซับวูเฟอร์เองที่เป็นแบบ ตุบอ่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ สี่จุดหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สายเนี่ยก็จะมีเพิ่มมาอาจจะเป็นตัว Line In ที่หลายๆคนสงสัยว่าเมนบอร์ดที่เราเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยจะมีช่องนะครับ audio หรือว่าช่องเสียบเนี่ยประมาณหกรูอ่าใช่นั่นแหละครับผมมันเอาไว้สำหรับตัวเสริมที่เป็นมิติข้างหลังข้างๆอะไรแบบนี้นะครับที่เรียกว่า Line In หลักๆนะครับผมของเมนบอร์ดนะครับก็จะมีเป็นอ่าไมค์เสียงเผลอๆเนี่ยอาจจะมีตัว port ที่เป็น Optical Port ด้วยนะครับต่อมาก็มีเป็น Line In Line Out นะครับผมประมาณนี้ต่อมา ระบบแบบ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง ก็คืออะไรครับลำโพงใช่ครับลำโพง หก ตัว ห้า ตัวคือซ้ายขวาหลังซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ซับวูเฟอร์ห้าทิศทางรอบๆนะครับสมมุติเราดูหนังอยู่ปุ๊บมีคนวิ่งเข้ามาเสียงมาตรงนี้ละมีฝั่งนี้วิ่งเข้ามาอีกเสียงมาฝั่งนี้มีฝั่งนี้วิ่งเข้ามาอีกมีข้างหลังวิ่งเข้ามาอีกข้างหลังวิ่งเข้ามาอีกนั่นแหละครับผมเรียกว่า ห้าจุดหนึ่ง การต่อก็เหมือนกันครับผมตัวหลักก็เสียบเป็น audio และส่วนเสริมเสียบไปที่ line in line out ต่อมาเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับสายที่แบบดูหนัง entertain ระบบเสียงแบบรอบทิศทางนะครับหน้าซ้ายหน้าขวาซ้ายขวาหลังซ้ายหลังขวาตรงกลางแล้วก็ซับวูเฟอร์ใช่ครับครบทิศทางเลยคุณจะได้เสียงรอบทิศทางเลยนะครับซึ่งจะเรียกว่าเวอร์ชั่น เจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับและ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงที่เป็นแบบ home theater นะครับหรือว่าระบบเสียงที่เป็นแบบ Dolby นะครับพวกนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง แท้นะครับราคาที่จะค่อนข้างสูงแต่คุณจะได้เสียงที่แบบครบแล้วก็เต็มอรรถรสนั่นเองนะครับลำโพงจบแล้วนะครับต่อมาหลายคนอาจจะสงสัยว่าระบบหูฟังเนี่ย ทำไมมันมีแจ็คเดียวแต่บอกว่าเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนหูฟังนะครับผมก็คืออันนี้เป็นหูฟังอันหนึ่งนะครับจริงๆอ่ะหูฟังอ่ะส่วนมากที่แบบราคาถูกๆตามท้องตลาดนะครับจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ที่แบบจำลองอ่ะ เจ็ดจุดหนึ่ง ที่แบบจำลองคืออะไรก็คือมันจะเป็นระบบแบบ สองจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง นั่นแหละแต่จำลองเสียงที่เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เพิ่มเข้ามานะครับดังนั้นก็จะมีข้างในเนี่ยก็จะมีแบบเป็น sub เป็น right left right อะไรต่างๆนะครับเยอะนะครับในหูฟังหนึ่งดอกแต่หูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง แท้ก็มีซึ่งราคาก็จะค่อนข้างสูงขึ้นไปนะครับผมก็จะมีครบเลยนะครับเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ที่แบบเป็นลำโพงเป็นดอกแท้ๆอ่าเจ็ดตัวนะครับทั้งสองข้างเขาเลยเรียกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ในตัว เจ็ดจุดหนึ่ง แท้เนี่ยผมเห็นไม่ค่อยมากนะครับผมผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปของแท้เป็นตัวอย่างให้ดูละกันทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่กับหูของคุณผู้ชมนะครับว่าเราเนี่ยพึงพอใจกับเสียงระดับไหนเราพึงพอใจกับเสียง สองจุดหนึ่ง พอแล้ว ห้าจุดหนึ่ง พอแล้วหรือว่าเราต้องไป เจ็ดจุดหนึ่ง เลยอ่านะครับมันก็อยู่แต่ละส่วนบุคคลนะครับสำหรับผมผมชอบก็คือที่บ้านก็ใช้แบบ ห้าจุดหนึ่ง อยู่เท่านี้ก็พอแล้วนะครับเพราะผมไม่ได้แบบดูหนังที่เป็นเสียงรอบทิศทางเลยอะไรแบบนี้ซึ่งผมก็ดูแค่แบบเออมีเสียงมาซ้ายขวามีข้างหลังมีอะไรเนี่ยแค่นั้นก็พอนะครับผมแต่ใครชอบ เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ไปลองกันได้นะครับหลายคนอาจจะเห็นในโรงหนังนะครับตรงนั้นก็เป็นแบบเป็นเครื่องเสียงที่เป็น Dolby หรือว่าเป็น home theater เลยนะครับก็ได้เสียงรอบทางแบบตึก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 เสียงแบบวิ่งเบสกระหึ่มกึ่มนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง Audio Sound ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ทางช่อง NextStepGO ด้วยและผมพูดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ข้างล่างคลิปนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับร้าน Next Step นะครับขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มือหนึ่งมือสองแล้วก็คอมประกอบใหม่ก็มีจำหน่ายนะครับ YouTube TikTok ไอ จี ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง NextStepGO สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม